จังหวัดหนองคาย สวดพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่ห้า จังหวัดหนองคาย จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พระอุโบสถวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ พระอุโบสถวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง วัดที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อพระไสย พระคู่บ้านคู่เมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ร่วมกับคณะสงฆ์ในเขตอำเภอเมืองหนองคาย และคณะสงฆ์วัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง ได้จัดให้มีพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามมติมหาเถรสมาคม โดยส่วนกลางจัดให้มีพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ณ วัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักของชาติ พิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาครั้งนี้ มีพระมหาพิชิต อตุลเวโต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ชัยพระอารามหลวง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส มีพระสกนิกรทุกหมู่เหล่าในจังหวัดหนองคาย เข้าร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน
อนิจจตาทุกขตา
ภาวะภิกขเวสัมพุชิตวา ภิสเมตวา
เป
วิวรัติวิวัชติอุตา
ติทุกเข
สัมมาโค ปัญญายปัสสติ
<laughs>